โยเดวัสสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Nintendo Switch ที่มีชื่อว่า The Legend of Zelda Tears of the Kingdom นะท่านผู้ชมนะเออเล่นบน Nintendo Switch Lite นะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นภาคสองนะ หรือพูดง่ายๆคือภาคใหม่นะครับในปี สองพันยี่สิบสามเองนะ โอ้โห ภาพแม่ง What the hell นะท่านผู้ชมนะ เออนี่ผมก็ไปซื้อตลับเกมมานะครับนี่นะแต่ผมจะให้ดูนะครับนี่ตลับเกมตัวนี้นะครับ ไปซื้อกันได้นะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะท่านผู้ชมเนาะทั้งในส่วนของตัวตลับเกมนะราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะได้โค้ดส่วนลดนะฮะแล้วก็ ส่งฟรีด้วยนะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะจ๊ะท่านผู้ชมนะอืมแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite ตัวนี้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะก็ไปซื้อกันได้นะราคามือสองอยู่ประมาณอ่า สี่พัน ถึง ห้าพัน นะครับมือหนึ่งก็อยู่ประมาณอ่า เจ็ดพัน ถึง แปดพัน นะท่านผู้ชมนะประมาณนี้เลยนะ ตึงๆอันนี้เล่นไวนะโอ้ภาพสวยจริงคนดูดูดิ ว้าว very nice bro เอาดิ ภาพแม่งดีจริงอะคนดูไปโดดเฮ้ยมันให้กด A เออเดี๋ยวเดี๋ยวกด A วู้ฮู้ ภาคนี้ก็เป็นภาคต่อนะฮะท่านผู้ชมนะซึ่งตอนแรกล่ะเราเราเปิดมาเราโดนดูดพลังหายไปหมดเลยนะเนี่ยคนดูนะ อู้ซาวดีมากคนดูดูดิ เหมาะสำหรับคนที่ ชอบเล่นแนวผจญภัยแล้วก็ create ด้วยนะท่านผู้ชมนะซึ่งภาคนี้นะครับเขาชูโรงนะในส่วนของอ่าการสร้างสรรค์นะท่านผู้ชมนะการสร้างสรรค์ในที่นี้คือสามารถที่จะให้อิสระผู้เล่นได้ดียิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นเราสามารถที่จะนำอุปกรณ์ต่างๆมาสร้างนะครับท่านผู้ชมนะเป็นเรือเป็นรถเป็นอะไรต่างๆไปได้นะครับเป็นสะพงสะพานในการเดินทางได้นะท่านผู้ชมนะยังไงก็ไป ซื้อมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมนะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราถูกยกขึ้นมานะท่านผู้ชมนะยกขึ้นมาในปราสาทนะท่านผู้ชม คือเราพาเจ้าหญิงเซลดามาสำรวจอะไรก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะอยู่ๆก็ปราสาทตัวนี้มันก็ถูกพวกไอ้ demon ผลักขึ้นมานะท่านผู้ชมนะพวกปีศาจนะ อืม demon Demon King นะท่านผู้ชม อะไรกดอะไรฮู กด R ฮู R ตรงไหนอ๋อกด R นี่ตรงนี้นะมุมขวานะ อู้ภาพสวยว่ะ อุ้ย สามสิบถึงสี่สิบเฟรมเลยนะเนี่ยคนดู เครื่องนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันประมวลผลกี่ teraflop นะท่านผู้ชมนะซึ่ง พี เอส ห้า มันอยู่ประมาณสิบ teraflop นะ สิบ teraflop โอ้ยภาพสวยนะคนดูดูดิ โอ้โหสวยจัดเลยอ่ะคนดูดูดิ ว้าว สวยสวยสวยคนดู เอาว่ะ Great Sky Island นี่เกาะแห่งท้องฟ้าเหรอเนี่ยเฮ้ยเรามาอยู่บนท้องฟ้าเหรอวะ คนดูตอนแรก Breath of the Wild นี่อยู่ด้านล่างนะ คือตอนต้นน่ะที่ผมเล่นน่ะมัน มันถูกผลักขึ้นมานะครับ เราก็ติดกลับมากับเกาะนะเจ้าหญิงเราก็โดนพักมาด้านบนด้วยนะครับ ก็ต้องไปช่วยเจ้าหญิงอีกแล้ว ภาคที่แล้วก็ช่วยเจ้าหญิงภาคนี้ก็ช่วยเจ้าหญิง โอ้ภาพแม่งดีว่ะ โอ้ภาพดีจริงคนดู แขนเราก็ได้มานะครับท่านผู้ชมนะมีคนรักษาให้เราเฮ้ย ฮะ โอ้โหโอ้โหฟันเลย มาเจอกันไม่ทกทักทงทักทายเลยเลยเหรอใส่ก่อนเลยเหรอน้อง กินแอปเปิลก่อนดิ แหม กิ่งไม้เก็บกิ่งไม้มา อ่า อันนี้มันก็ยังคงต้องสอนเราอยู่เหมือนเดิมนะคุณนุนนะ อะไรวะ อ๋อค้างไว้อย่างนี้โอเค อ๋อเลือกได้ว่าจะใช้อะไรนะกิ่งไม้ก็ได้ใช้ดาบนี่แหละ นี่ดิเอาดิ โอ้ยดาบหายไปแล้ว สงสัยต้องเป็นกิ่งไม้แล้วแหละเปลี่ยนอาวุธนะท่านผู้ชมนะเมื่อกี้นี้กดขวาค้างนะ นี่เดี๋ยวเอากิ่งไม้ไปกินเอากิ่งไม้ไปกิน มาถึงก็ใส่เราเลยว่าคนดูดูดิเฮ้ยตัวประหลาดนี่มันคือตัวอะไรเนี่ย เป็นทหารแน่นอนนะคนดูนะ โซไนท์ เดินสำรวจก่อนสิ ว้าว very good man เปลี่ยนกระดาบก่อนเลยนี่ ไป เกราะแห่งท้องฟ้าสินะ บาคะ ให้ตายสิ ฉันไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยนะ กดนั่งนะกด V วิ่งเร็วนะครับ ไปตามทางนะ ไอ้เจ้าตัวนี้อีกแล้ว อ้าวไม่ใช่เหรอ <laughs> นึกว่าใช่ โอ้กดสำรวจ คืออะไรอ่ะ ชุดเกราะเนี่ยหรืออะไร เอ๊ะ งูเหรอไม่ใช่งู อยากมีปัญหาหรือเปล่าอยากมีปัญหาก็บอกครับน้อง อ๋อเว้ยยื่น Nintendo มาให้ด้วย จริงๆมันคือกล้องนะท่านผู้ชมนะ โปรโมทเครื่องเกมตัวเองแล้ว นี่ ว้าว very good พูล่าแพดอืม ทำไมไม่บอก Nintendo ล่ะจะได้จบ นี่กดขึ้นมานะครับเป็นแบบอ๋อดูแผนที่ อู้เมืองก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยคุณดู โอเคฉันรู้ละ Come on man bro ไปเลย มันจะพาเราไปตรงนู้นนะท่านผู้ชมนะ ขอให้โชคดีนะ อันนี้น่าจะเป็นจุดวาร์ปนะครับ โอเคไป ไปจ้าวาร์ปเลย เปิดทางขึ้นมานะครับ อะไรอ่ะ สะพานนะท่านผู้ชมนะ โอเค เราจะทำการเดินไปด้านหน้านะครับ เพื่อที่จะวิ่งไปตามทางนะครับ มันไม่ได้บอกให้เราทำอะไร มันไม่ได้เหมือนพวกเกมโทรศัพท์มือถือนะ ที่มีไกด์อะไรตลอดนะครับ เราต้องแบบ เอ้ย ศึกษาเองนะครับ อืม แอปเปิล เราสามารถ ทำให้มันร่วงลงมากว่านี้ได้ไหม โอ้ ได้ โอเค มา เดินสำรวจไปก่อนนะครับ คุยสักหน่อย ฮัลโหล Soldier Construct โอเค ไอ้ตัวนั้นมันออกมาทำร้ายเราทำไมวะตอนแรกอะคุณดู อืม อ๋อ มันบอกให้กด holding ไว้นะครับ Got it อ้าว เลิกคุยก่อน เลิกคุย คืออะไรอ่ะ อ๋อ เรากดค้างไว้ทำอะไรได้ อ๋อ มันจะเป็นการลิงจุดนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย อ๋อ ยกไปทำไม ยกไปทำไมก่อน เอาวางลงไว้ก่อนเนาะ อุ้ย เจอของ เก็บเลย น่าจะได้ใช้นะ แต่ภาพสวยจริงนะคุณดูนะ เออ ผมอยากให้มันรันได้ถึงหกสิบเฟรมอะ ภาพมันจะได้คมๆกว่านี้หน่อยนะ ไม่รู้จะรออีกนานเท่าไหร่นะ แฟนเกมเขาเล่นก็อย่างเยอะนะ Nintendo นี่ วิ่งตามหลังเขาตลอดในเรื่องเครื่องเกม ผมบอกเขาไม่ได้เน้นนะครับ เรื่องเครื่องเกมนะ แต่ว่าใส่มาให้หน่อยเถอะ แผ่นเกมมันก็ไม่ใช่ราคาถูกๆนะ เพราะฉะนั้นเราก็ เป็นใจ เป็นกำลังใจให้เขาแบบ อัปเกรดเครื่องให้มันแบบแรงขึ้นหน่อยแล้วกันนะ อืม อุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวนี้ เอาดิ เอาสิ เอาสิ เก็บไปเยอะครับ อาวุธของอะไรพวกเนี้ยนะ รอบนี้มาในทีมสีเหลือง รอบที่แล้วเป็นทีมสีเขียว มันคืออะไรอ่ะ อันเนี้ย มันให้เราสำรวจเยอะซะด้วยนะ ไม่รู้เราจะวิ่งสำรวจยังไง โอเค กดดูมัชรูมนะท่านผู้ชมนะ อืม ไม่มีอะไร ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน อูภาพสวยอยู่นะคนดูผมบอกเลย สุดยอด very good อ๋อ นี่นี่ในแมปมันจะมีบอกอยู่นี่ว่า โอ้โห ตา ตาบอดหรือเปล่า มันจะมีบอกอยู่ เดินไปเอานะท่านผู้ชมนะ ฟ้า ฝั่งนู้นสินะ โอเค ไปตามจุดก่อนนะฮะท่านผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นเราจะวิ่งไปเรื่อยๆ โอ้ ไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย มีตัวอยู่ข้างล่าง ฮะ พี่มองเห็นผมเหรอ พี่ไม่เห็นหรอ ไปดีกว่า <laughs> ไม่อยากบวกกับมันบ่อยนะคนดูนะ มันมาเปล่าวะ ไม่มา ไม่มา อ่า ให้ว่ายน้ำด้วย เฮ้ย มาทำไมเนี่ย อุตส่าห์มาตะไกลแล้ว นี่ตีเลย น้อง เก็บของครับ โอ้ my gosh โอ้ ตัวนี้มันเป็นมิตรกับเรานะคุณดูนะ โอเค โอ้ เห็ดอันใหม่ คุยก่อนนะท่านผู้ชมนะ คุยไปก่อน คุยไปก่อน ผูกมิตรไว้ดีสุดนะคุณดูนะ โอเค เฮ้ย บางตัวมันก็เป็น มันก็ต่อสู้กับเรานะคุณนะ ผมก็ไม่เข้าใจ ไปขึ้น ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ปีนฮะ โอเค เฮ้ย อย่างก็เล่น God of War เอาอีกแล้ว มาถึงปราสาทนี้นะ Temple of Time วะ ไอตัวนี้มันมีเกาะด้วยอะคนดูแป๊บนึง โอเค มาใหม่สิ โอ้ โอ้ย โอ้ย จะตาย พอกดค้างไว้มันจะเป็นการลิงนะ เอาดิ นี่เป็นไงล่ะ ล่วง เฮ้ย ได้ของ ได้ของมาใช้ ได้ดาบมาคนดู โอเค ไหนนะอันนี้โอเค นี่เปลี่ยนใหม่ว่าได้กรอบมาดากรอบมาแล้วได้จะเดินในจะเด้อ อ๋อโอเคกดค้างไว้จะเป็นการกันนะ มาได้ดาบกรอบมาแล้วนะตอนนี้นะได้โล่ได้โล่ไม่ใช่เกราะ เราจะขึ้นไปด้านบนกันนะฮะ เพราะว่าในแมปอะ minimap ด้านล่างมันให้ขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมนะอืม มาเราจะขึ้นไปกัน โอเค เข้าไปเลยมีอะไรหรือเปล่าตรงนี้ เอามือไปแตะสักหน่อย ฮะ โดนล็อกเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
That door will open only to those with sufficient power.
นั่นมันประตูไม่สามารถเปิดได้ เฮ้ย
I'm sorry.
ขอโทษที นะ
I did not intend to startle you.
ทำให้นายตกใจ
It was I that spoke to you earlier. That arm originally belonged to me.
อืม ไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ ให้แขนมานะทุกผู้ชมนะเพื่อที่จะสยบไอเจ้าตัวเดมอนนะอ๋อรัวรูผมอ่านผิดอ่านถูกไงขออภัยด้วยนะครับ
I am
ที่คอยสยบไอพวก เอ่อ Demon King นะ
Forgive me for appearing to you in this manner. Unfortunately, I no longer have a physical form.
อืม มันเข้าให้แขนเรามานะอันตัวนี้น่าจะเป็นจิตวิญญาณ หรือเปล่า
In any case, that arm should allow you to open this door. It seems to have lost the power to do so. You might be able to restore it,
คุยกันนะท่านผู้ชม
but you would need to enter a place filled with sacred light. Ah, of course.
อ่าใช่ แล้ว
Why not visit the shrines on this island?
รอบนี้เป็นแบบว่าเราแบบมาตะลุยอยู่บนสวงสวรรค์เลยนะคุณดูนะ
The shrines. Yes, I'm sure they are the key.
ไป ไปต่อกันเลยดีกว่า The Closed Door Quest มาแล้วนะท่านผู้ชมนะ อืม มันให้ทำการกด Open นี่ มี quest หลักกับ quest รอง เราต้องไป quest รองก่อนนะ The Closed Door อันนี้ Princess อ่า ค้นหาเจ้าหญิงเซลดานะ โอเค เราต้องไป The Closed อันนี้ก่อน อันนี้ make มันไว้ก่อนนะครับ mark ไว้ก่อน โอเค มันให้ไปตรงไหนต่อนะ ให้ไปจุดนู้นเหรอ แต่มันยังกระพริบอยู่แถวนี้อยู่เลยนะ โอ้โดนล็อก โดนล็อก โอเค เอาอีกแล้ว อ๋อ มันให้เราไปตรงนู้น จุดนู้น โอเค เว้ย เข้าใจแล้วลูกพี่ ไปนู่นกับไปนู่นดีนี่ ไป ข้ามไปเลยพักพวก เฮ้ยผมว่ามันตายนะนี่อุ้ยเกือบตาย มันกระโดดมันตายไหมวะคนดู กระโดดลงที่สูงผมว่าน่าจะไม่รอดนะ ให้ไปด้านบนนี้ใช่ไหม ภาพคือดีถ้าต่อออกด็อกจะดีกว่านี้นะ ถ้าต่อออกด็อกมันจะแบบว่าเออเกมมันจะเล่นได้เต็มที่ขึ้นนะครับ อ้าวเก่งก็ว่ายน้ำมา เก่งก็ว่ายน้ำมาเฮ้ยโอ้ยมันคว้างได้ว่ะ เอาสักหน่อยแล้วกันมันซื้อเรื่องนะคนดูนะ มันมีหุ่นยนต์ซื้อเรื่อง วิวัฒนาการแล้วน้องเอาสิ วางโล่ดิวางโล่เลยนะ นี่เลยเป็นไงนะล่วงไปดีน้อง อย่ามาแหย่มถ้าไม่ได้กินแหนมกับพี่ <laughs> เกิดตรึงเกิดตรึงโอเคนะครับท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของเจ้าตัวเอ่อ The Zelda of Legend Tears of the Kingdom นะท่านผู้ชมนะเป็นภาคใหม่นะครับภาคสองในปีสองพันยี่สิบสามนะตัวนี้นะครับอืมภาคใหม่เลยนะครับยังไงก็ไปซื้อกันมาได้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ซื้อไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปละกันเนาะใครที่อยากจะซื้อเจ้าตัวแผ่นตัวนี้มานะครับอ่าแล้วก็ใครอยากจะซื้อเจ้าตัว Nintendo Switch Lite นะก็เล่นไหวแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะอยู่ประมาณราคาประมาณราคามือสองอยู่ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะท่านผู้ชมนะอืมก็แล้วแต่ว่าร้านเขานะครับแถมอะไรบ้างนะใครที่ได้ประมาณราคา สามพัน ถึง สี่พัน เนี่ยอาจจะได้แค่ตัวเครื่องนะไม่ได้ตัวกล่องหรือว่าในส่วนของอะแดปเตอร์ชาร์จอะไรพวกนี้นะฮะยังไงก็ลองไปดูกันได้นะผมจะทิ้งลิงก์ซื้อไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะอืมสำหรับวันนี้พี่โคตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันพี่โค channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรึง